ข้อ เจ็ด ครับ ข้อนี้พูดถึงเรื่องของตัวยับยั้งเอนไซม์นะครับ หรือว่า enzyme inhibitor นะ โดยที่เขาเน้นครับไปที่เรื่องของตัวยับยั้งแบบแข่งขันหรือว่า competitive inhibitor นะครับ เรามาดูครับเรื่องของตัวยับยั้งหรือว่า inhibitor นะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะ การทำงานเอนไซม์นะครับ เอนไซม์เนี่ยมันทำงานโดยการเร่งปฏิกิริยาเคมีได้ใช่ไหมโดยที่ตัวเอนไซม์นะครับจะสามารถไปจับกับพวกสารตั้งต้นหรือว่า substrate ได้ครับ เราลองมาดูนะ อันนี้คือเอนไซม์นะครับ เอนไซม์สามารถเร่งปฏิกิริยาได้ โดยการไปจับกับตัว substrate หรือว่าตัวสารตั้งต้นนะ เราลองดูครับเวลาทำงานนะ ตัว substrate เนี่ยครับจะเป็นตัวที่เข้าไปเกาะกับเอนไซม์ครับเห็นไหมสีเหลืองตรงนี้นะครับคือ substrate นะ พอไปเกาะกับเอนไซม์เนี่ยครับมันก็สามารถเกิดปฏิกิริยาแล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้ครับ จะเห็นนะครับว่าตอนที่มันเข้ามาเนี่ยครับตอนเข้ามาเนี่ยอยู่ในรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอไปจับกับเอนไซม์ครับเอนไซม์เนี่ยช่วยเร่งปฏิกิริยาครับให้มันเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ได้ครับ อันนี้นะครับคือลักษณะการทำงานของเอนไซม์นะ ช่วยในการเร่งปฏิกิริยาได้ครับ สามารถเปลี่ยน substrate เนี่ยให้กลายเป็น product หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้นนะครับโอเคนะ โดยที่เอนไซม์ครับจะต้องมีจุดที่จำเพาะนะครับกับ substrate ครับลองดูนะ เห็นไหมครับไอ้ร่องตรงนี้ครับเป็นร่องที่สามารถจับได้พอดีครับกับร่องของ substrate ตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะสามารถสวมเข้ากันได้พอดีนะ อันนี้เป็นลักษณะนะครับของการสวมกันได้พอดีครับระหว่างเอนไซม์กับ substrate นะครับมันเลยสามารถเกิดการเร่งปฏิกิริยาได้ครับ ถ้าเกิดว่าช่องตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องหรือว่าสอดกันได้พอดีนะครับเอนไซม์ก็ไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาได้นะ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเอนไซม์เนี่ยมีความจำเพาะกับพวก substrate นะ ลองดูนะครับเห็นไหมถ้าเข้ากันได้พอดีเนี่ยครับก็สามารถเร่งปฏิกิริยาแล้วก็เปลี่ยน substrate ให้กลายเป็น product หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ได้ครับโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานทั่วไปของเอนไซม์นะ แต่ว่าเอนไซม์เนี่ยครับมันมีตัวที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ให้ไม่สามารถไปเร่งปฏิกิริยาครับ ไม่สามารถเปลี่ยน substrate เนี่ยให้กลายเป็น product ได้นะครับ ไอตัวที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะครับ เราจะเรียกว่า inhibitor ครับ ซึ่งการทำงานของ inhibitor เนี่ยครับที่เราสนใจเนี่ยสนใจในลักษณะ สอง ลักษณะนะครับ เรามาดูก่อนเอนไซม์เนี่ยครับเวลาที่สามารถเร่งปฏิกิริยาได้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องมีร่องที่สามารถจับเข้าคู่หรือว่าสอดได้พอดีนะครับกับตัว substrate ใช่ไหมทีนี้ถ้าสมมุติจะยับยั้งครับยับยั้งครับอย่างแรกง่ายๆเลยคือ มันมีสารบางอย่างครับที่มีรูปร่างเนี่ยเหมือน substrate ครับสามารถเข้าไปชดเชยนะครับหรือว่าเข้าไปแทนที่เนี่ยร่องตรงนี้ได้พอดีครับอย่างเช่นรูปนี้ครับ อันนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ครับเป็นร่องที่ไว้สำหรับจับกับ substrate ใช่ไหมครับตรงร่องนี้นะครับเป็นร่องของเอนไซม์ที่ไว้จับกับ substrate นะทีนี้ถ้าตัวที่เข้าไปจับเนี่ยครับมันไม่ใช่ substrate ครับแต่ว่าเป็นสารอย่างอื่นแทนครับเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ substrate ครับแต่ว่าเป็นสารอย่างอื่น เข้าไปจับตรงร่องตรงนี้แทนครับพอมันเข้าไปจับตรงร่องตรงนี้เนี่ยจะทำให้ substrate นะครับไม่มีพื้นที่ในการเข้าไปจับกับเอนไซม์ครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาแย่งที่ไว้ก่อนแล้วครับเห็นไหมอันนี้จะถือว่าไอ้สีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยเป็น inhibitor นะครับเป็น inhibitor ประเภท competitive หรือว่าประเภทแข่งขันครับเพราะว่า ต้องเป็นการแยกนะครับว่าตัวไหนเนี่ยจะเข้าไปสอดกับเอนไซม์ได้ก่อนนะ เห็นไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าลักษณะแบบแข่งขันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการยับยั้งการทำงานเอนไซม์นะคือเข้าไปแย่งจับครับบริเวณ binding site ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัว inhibitor นะครับ ถ้าเกิดเข้าไปแย่งจับได้ก่อนเนี่ย substrate ครับก็ไม่สามารถเข้าไปจับกับเอนไซม์แล้วก็เกิดการเร่งปฏิกิริยาได้นะ อันนี้เป็นการยับยั้งแบบแข่งขันนะครับ ตัวเอนไซม์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเนื้อที่ครับให้ substrate เนี่ยเข้ามาจับได้นะ ทีนี้อันนี้คือแบบ competitive ใช่ไหมครับ หรือว่าแบบแข่งขันนะ มันจะมีอีกแบบเขาเรียกว่าแบบที่ไม่แข่งขันหรือว่า non competitive inhibitor นะครับ เราลองมาดูแบบนี้ครับ ไอ้แบบนี้ครับต้องสังเกตนิดนึงก็คือตัวเอนไซม์เนี่ยครับมันไม่ได้มีร่องแค่ร่องเดียวนะครับในการจับกับสารอื่นนะ อันนี้ครับเป็นร่องที่ใช้จับกับ substrate ใช่ไหมแต่ว่าในรูปเนี่ยครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็มีร่องอีกร่องหนึ่งครับ ซึ่งร่องตรงนี้เนี่ยสามารถจับกับสารอื่นได้นะครับ เราลองดูครับถ้าเกิดว่ามีสารใดสารหนึ่งนะครับ เข้ามาจับบริเวณร่องตรงนี้ครับโอเคนะครับ สีส้มตรงนี้นะ เข้ามาจับที่ร่องตรงนี้ครับ ทีนี้ครับ พอจับกับร่องตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือตัวเอนไซม์มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ จากเดิมนะครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอไอตัวนี้ครับเข้ามาจับเนี่ยที่ร่องบริเวณนี้ครับ ปรากฏว่ารูปร่างเอนไซม์ครับมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ สังเกตดูครับเห็นไหมเปลี่ยนแปลงไปครับตรงนี้เนี่ยที่เคยเป็นร่องครับสำหรับจับกับ substrate เนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทำให้ substrate เนี่ยไม่สามารถเข้ามาจับได้อีกนะครับโอเคนะ substrate มาครับ แต่คราวนี้ไม่สามารถเข้ามาจับได้ครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการยับยั้งรูปแบบหนึ่งนะครับ และเป็นการยับยั้งแบบไม่แข่งขันครับ เพราะว่าไอ้ร่องตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ร่องที่ substrate จะเข้ามาจับได้อยู่แล้วนะครับ เป็นร่องที่เฉพาะเลยครับสำหรับตัวต้านทานชนิดนี้นะ ดังนั้นครับแบบนี้จะเรียกว่า non competitive นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปแข่งขันกับ substrate ในการแย่งจับร่องตรงนี้ครับ มันสามารถเข้ามาจับร่องตรงนี้ แล้วเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์ทำให้ substrate เนี่ยครับไม่สามารถเข้ามาจับได้ง่าย ๆเลยนะครับโอเคนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งนะครับในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะ จะมีแบบที่เป็น competitive หรือว่าแบบแข่งขันกับแบบที่ non competitive หรือว่าแบบที่ไม่ได้แข่งขันนะครับ หลักการครับก็คือถ้าเป็น non competitive เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบแข่งขันนะครับเป็น competitive เนี่ยรูปร่างเอนไซม์จะไม่เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันเป็นการเข้าไปแย่งจับนะครับกับร่องที่ substrate ควรจะจับใช่ไหมแบบนี้เนี่ยรูปร่างเอนไซม์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตเทียบรูปดูนะครับ อันนี้เห็นไหมว่าเอนไซม์เนี่ยลักษณะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งก่อนจับกับ inhibitor กับหลังจับ inhibitor นะ รูปร่างเอนไซม์เนี่ยเหมือนเดิมครับ สีชมพูตรงนี้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวนี้ครับพอ inhibitor เนี่ยครับสีส้มตรงนี้มาก่อนเนี่ยรูปร่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เคยมีร่อง แต่คราวนี้ไม่มีร่องสำหรับจับกับ substrate แล้วนะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่าง competitive กับ non competitive inhibitor นะ เราก็มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้พูดถึงตัวยับยั้งแบบแข่งขันนะครับ หรือว่า competitive inhibitor เป็นยังไงครับ เป็นตัวที่สามารถเข้าไปแย่งจับใช่ไหมครับ แย่งจับบริเวณที่ substrate เนี่ยควรจะไปจับกับเอนไซม์ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของ competitive inhibitor นะ ไอตัวพวกนี้พอจับกับเอนไซม์ เอนไซม์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่มีเนื้อที่ครับ ให้ตัว substrate เนี่ยเข้ามาจับได้อีกนะครับ เพราะว่า inhibitor เนี่ยมันแย่งจับไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นแบบรูปนี้นะครับ ทีนี้สังเกตนิดนึงครับสำหรับ competitive เนี่ยมันสามารถไปจับครับกับบริเวณที่ substrate สามารถจับได้ใช่ไหมตรงนี้นะครับ แสดงว่าลักษณะครับของร่องของมันตรงนี้เนี่ยที่จะไปจับกับเอนไซม์นะครับ มันต้องมีลักษณะเหมือนกับของ substrate ครับ อย่างนี้เนี่ยเป็นเหลี่ยมๆครับ อย่างนี้เหมือนของ substrate ใช่ไหมแสดงว่าต้องมีส่วนนะครับที่รูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับ substrate อยู่ครับ มันถึงสามารถเข้าไปแย่งจับบริเวณ binding site ตรงนี้ได้นะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับของพวกที่เป็นตัวยับยั้งแบบแข่งขันนะครับ ไอร่องที่เข้าไปสอดกับตัวของเอนไซม์เนี่ยมันต้องมีลักษณะเหมือนกับของ substrate นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบไม่แข่งขันเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเหมือนก็ได้ครับ จริงไหมแต่ว่าแบบแข่งขันเนี่ยครับ มันจะไปสอดเข้าที่ร่องแบบเดียวกันเนี่ย มันควรจะมีลักษณะที่เหมือนกันนะโอเคนะครับ สำหรับข้อนี้ครับเขาบอกว่า x เนี่ยครับเป็นสารตั้งต้นหรือว่าเป็น substrate นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้นะ สาร x เนี่ยครับไม่ใช่ตัวยับยั้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือ substrate นะโอเคนะครับ อันนี้คือ substrate ครับ แต่ว่าตัวยับยั้งเนี่ยครับมันมี สอง ตัวครับก็คือ y กับ z ครับเห็นไหมทีนี้ครับตัวโจทย์เนี่ยก็ถามว่า y หรือ z เนี่ยสารใดน่าจะเป็นตัวยับยั้งแบบแข่งขันของเอนไซม์นี้ K ครับเป็นตัวยับยั้งแบบแข่งขันเนี่ยแสดงว่าต้องมีส่วนคล้ายกับ substrate นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า x เป็น substrate ใช่ไหม y กับ z เนี่ยครับตัวไหนครับที่รูปร่างโดยรวมแล้วเนี่ยคล้ายกับ x มากกว่ากันครับ สังเกตดูครับ y เนี่ยคล้ายมากกว่านะครับรูปร่างนะ เวลามองรูปร่างเนี่ยครับมองรวมๆนะครับจะเห็นว่า y เนี่ยรูปร่างคล้ายกับ x มากกว่าครับ z เนี่ยครับมีส่วนที่เป็นวงแหวนครับ อันนี้ถือว่าโดยรวมแล้ว รูปร่างค่อนข้างแตกต่างกับ x นะครับโอเคนะ อันนี้เป็นหลักการดูนะครับ ถ้าเป็นตัวยั้งแบบแข่งขันเนี่ยต้องมีรูปร่างที่คล้ายๆกับตัว substrate นะครับ มันถึงสามารถเข้าไปแย่งจับ binding site ได้นะ เห็นไหมอันนี้ก็มีส่วนคล้ายกันนะครับ ตรงนี้ครับ y เนี่ยคล้าย x มากกว่า z นะครับ ดังนั้น y น่าจะทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งแบบแข่งขันได้ดีกว่านะ ทีนี้ครับเราก็ดูครับว่าควรจะให้ผลตาม choice ไหนนะ อันนี้นะครับเราเลือกเป็นสาร y นะ choice แรกบอกว่าสาร y เนี่ยเอนไซม์มีรูปร่างเปลี่ยนไปไปมาก จนไม่สามารถทำงานได้ เขาบอกนะครับว่า y สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์ได้จริงหรือเปล่าครับ บอกไปแล้วครับว่าการยับยั้งแบบแข่งขันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์ไหมครับดูจากรูปครับรูปร่างเอนไซม์เปลี่ยนแปลงไหม จะเห็นนะครับว่ารูปร่างเอนไซม์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เวลามี competitive inhibitor นะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์นะครับ ไอตัวที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์ได้เนี่ยต้องเป็นพวก non competitive inhibitor ครับโอเคนะดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ รูปร่างเอนไซม์จะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ข้อ สาม ครับบอกว่าตัวยับยั้ง Y ครับทำให้เอนไซม์จับกับโมเลกุล X ซึ่งเป็นสารตั้งต้นได้น้อยลง อันนี้ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าไอตัวนี้ครับตัวยั้ง Y เนี่ยมันเข้าไปแย่งจับใช่ไหมพอแย่งจับเนี่ยครับไอตัวสารตั้งต้นเนี่ยครับ substrate เนี่ยที่เป็นสาร X ตรงนี้ใช่ไหมโอกาสจับเอนไซม์เนี่ยครับมันก็เลยลดลงนะครับ จริงอยู่ครับสาร X เนี่ยหรือว่า substrate นะครับยังพอมีโอกาสนะครับแย่งจับได้อยู่ครับอาจจะมีโอกาสนะครับที่ไปจับกับเอนไซม์ได้ก่อนที่ตัวของ inhibitor เนี่ยจะเข้าไปจับครับแบบนี้ถือว่ายังมีโอกาสได้รับการเร่งปฏิกิริยาได้อยู่ แต่โดยทั่วไปครับเวลา inhibitor เนี่ยเข้ามาแย่งจับนะครับ substrate หลายตัวครับจะเสียโอกาสนะครับในการจับกับเอนไซม์ได้นะ อันนี้ถือว่าจริงนะครับ เป็นการลดโอกาสครับที่ substrate เนี่ยจะเข้าไปจับกับเอนไซม์ครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของ competitive inhibitor นะ ข้อ สาม ก็ถือว่าถูกเลยนะครับโอเคนะครับ ลดโอกาสครับที่ substrate เนี่ยจะเข้าไปจับกับเอนไซม์ได้นะ ส่วนข้อ ห้า ครับ ข้อ ห้า บอกว่าเอนไซม์เสียสภาพอันนี้ไม่ถูกนะครับ ตัว inhibitor ทั่วไปครับที่เราเรียนกันเนี่ยหลักๆครับ มันไม่ทำให้เอนไซม์ถึงขั้นเสียสภาพไปเลยนะครับ การเสียสภาพเนี่ยครับอาจจะเกิดจากอุณหภูมิ เกิดจากการที่ได้รับความร้อนสูงนะครับ หรือว่าเป็นสารเคมีอย่างอื่นครับที่เป็นการทำลายพันธะเคมีภายในเอนไซม์นะครับ อย่างนั้นเนี่ยถึงจะสามารถทำให้เอนไซม์เสียสภาพไปได้ครับ แต่โดยทั่วไปแล้ว inhibitor ที่เราเรียนกันเนี่ยครับ มันจะไม่ถึงขั้นทำให้เอนไซม์เสียสภาพนะโอเคนะครับ ข้อ ห้า ก็เลยผิดนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ สาม นะครับ ไปดูกันมานะครับ เรื่องของ competitive inhibitor กับ non competitive inhibitor นะครับ ถ้าเป็น competitive นะครับ หรือว่าแบบแข่งขันเนี่ย มันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเอนไซม์ครับ เห็นไหมแต่ว่า non competitive หรือว่าแบบที่ไม่แข่งขันเนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเอนไซม์ได้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือ competitive เนี่ยต้องมีส่วนนะครับที่รูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับ substrate ครับ เห็นไหมรูปร่างต้องคล้ายกับ substrate นะครับ ถึงสามารถเข้าไปแย่งจับได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น non competitive หรือว่าแบบที่ไม่แข่งขันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องมีส่วนที่มีรูปร่างคล้ายกับ substrate นะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปทวนกันดูนะครับ คอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าจับหลักการได้นะครับว่า สอง แบบนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ข้อนี้ได้ไม่ยากนะ ตอนนี้ข้อสอบ เก้า วิชาสามัญปี หกสาม พี่ได้ทำการเฉลยไว้ครบ แปดสิบ ข้อแล้วนะครับ เฉลยไว้ครบแล้วนะ น้องๆที่สนใจครับ สามารถมาลงคอร์สเฉลยตรงนี้ได้ในราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สามร้อยห้าสิบ บาท เข้าดูได้เลยครับทั้ง แปดสิบ ข้อนะครับ เป็นคลิปเฉลยพร้อมการสรุปให้อย่างละเอียดนะ ตัวคอร์สจะเป็นการเรียนแบบเรียนออนไลน์ทางกลุ่ม Facebook นะครับวิดีโอที่พี่เฉลยนะครับทั้ง แปดสิบ ข้อเนี่ยพี่ได้อัปโหลดไว้ในกลุ่ม Facebook เรียบร้อยแล้วครับน้องสามารถไล่ดูตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ แปดสิบ หรือว่าเลือกดูข้อไหนก่อนก็ได้เลยครับสามารถดูทวนซ้ำกี่รอบก็ได้นะครับตัวคอร์สไม่มีการหมดอายุนะครับดูได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนเอกสารครับเอกสารคราวนี้ไม่ต้องรอพี่นำมาส่งให้ที่บ้านแล้วครับน้องสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับแล้วปริ้นมาจดหรือว่าจะดาวน์โหลดครับแล้วเก็บไว้ในแท็บเล็ตแล้วจดผ่านทางแท็บเล็ตของน้องเองก็ได้นะครับถือว่าสะดวกขึ้นเยอะนะครับในการเรียนแบบนี้นะภายในเอกสารครับนอกจากมีตัวโจทย์แล้วเนี่ยยังมีภาพประกอบที่พี่ใช้ในการเฉลยด้วยครับแบบนี้จะทำให้น้องสามารถจดเลคเชอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วทำความเข้าใจระหว่างเรียนเนี่ยได้ดีขึ้นนะรวมไปถึงขนาดอ่านทวนครับน้องก็สามารถอ่านได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับโอเคนะครับเอกสารตรงนี้ก็ออกแบบมาให้เรียนได้ง่ายที่สุดนะ ใครสนใจนะครับคอร์สเฉลย เก้า วิชาสามัญปี หกสาม ครับมีทั้งวิดีโอที่เฉลยอย่างละเอียด แปดสิบ ข้อ แล้วก็เอกสารให้ดาวน์โหลดครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับชำระค่าคอร์สเสร็จแล้วสามารถเข้าดูได้ทันทีครับทั้ง แปดสิบ ข้อเอกสารก็ไม่ต้องรอครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเองแล้วก็เอามาใช้เรียนประกอบได้ทันทีนะครับอันนี้ก็แนะนำมากๆนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบในเร็วๆนี้นะถือว่าการลงคอร์สตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่าการเรียนนะครับจากการเฉลยข้อสอบเนี่ยจะยิ่งให้น้องเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็เนื้อหานะครับที่มีความตรงจุดกับการออกสอบมากที่สุดนะอันนี้ก็แนะนำมากๆนะครับโอเคครับใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่แฟนเพจ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะมปลายหรือว่าทาง ไลน์ ครับแอดมาที่ ไอ ดี แอท ไบโอ คัฟเวอร์ นะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับ